ไห่ตี้เหลาชาบูหม่าล่าเดลิเวอรี่ไม่ต้องต่อคิว สั่งมากินถึงบ้าน รสชาติจะเหมือนที่ร้านไหม ไปดูกันค่ะ โอ๊ย แบบมันสุดอะ แน่น หม่าล่าของไห่ตี้เหลาแรงที่สุดที่เคยกินมา สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ VC On นะคะ วันนี้เนี่ยมาพร้อมกล่องแดงใหญ่มากค่ะ และนี่นะคะก็คือกล่องจากร้านไห่ตี้เหลานะคะ เป็นร้านชาบูที่ดังมาก คือมีหลายครั้งที่เราพยายามที่จะไปกิน แต่ว่าในช่วงนี้ที่เราต้องล็อกดาวน์แล้วก็ไปกินร้านอาหารไม่ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะสั่ง Delivery ไห่ตี้เหลามากินที่บ้านได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ากล่องไห่ตี้เหลานี้นะคะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไห่ตี้เหลาเนี่ยจะบอกว่าเขามีแค่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคน ซึ่งตอนนี้ออนจะบอกว่าบ้านออนอะอยู่บางนา ก็สามารถสั่งมาได้จากเซ็นทรัลเวิลด์อุ้ย มีมาม่าให้ด้วยเหรอ อันนี้คือวุ้นเส้นรสมะเขือเทศผักรวม คือรอดตายนะคะ ตอนนี้นะคะโควิดมีมาม่านะคะ จากไห่ตี้เหลา ต่อไป นี่เขามีแพ็คอันนี้ให้เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย เห็นไหมบอกแล้วมันเหมือนที่ร้านจริงๆ มันมีหนังยางมัดผม มีผ้าเย็น เฮ้ย สุดปังนะเนี่ย มีอันนี้ไม่รู้คืออะไร น่าจะซาลาเปาทอดปะมีของทอดด้วยนะเนี่ย นี่อันนี้คืออยากลองกินมาก มันคือแบบเหมือนลูกชิ้นกุ้งสดเป็นรูปใบไม้ แพ็คมาดีมากเลยอะ อันนี้แบบใบไม้สีเขียว เมื่อกี้ใบไม้สีครีม อันนี้น่าจะปลาหมึกนะคะ ลูกชิ้นแบบสด นี่ไอ้นี่ไง เส้นแบบที่คนเขาทำให้เราดูอะเวลาไปกินที่ร้านอะพูดเหมือนไปกินนะ แต่ว่าไม่เคยไปกินเหมือนกัน แต่ว่าเคยเห็น นี่ขาเป็ด อันนี้ ไส้เป็ด ไม่เคยกินไส้เป็ดเลยอะจะรอดไหมอะ อันเนี้ยความแบบตลกก็คือ คุณพี่มีส้มมาให้ด้วยอะค่ะ <laughs> เอาไว้กินแบบหลังชาบูอะค่ะ นะคะ แล้วก็นี่มีแบบพวกผักต่างๆอะทุกคน ผักนะคะ นี่หมู อันนี้คือเนื้อวัว อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรไต้หวัน นี่ไงนี่ที่อยากกิน อันนี้หมูสับรสเผ็ด และนี่ก็คือน้ำซุปนั่นเองค่ะ ให้มา2ซุปทุกคน มีน้ำซุปมะเขือเทศ อุ้ย อันนี้อยากลองมาก น้ำซุปหม่าล่า งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปทำชาบูกินกันค่ะ ชาบูไห่ตี้เหลา เย้ อันดับแรกนะคะทุกคนทำการเทน้ำซุปใส่ถ้วยนะคะ อันนี้เป็นเบสหม่าล่าเนาะความแบบพริกแล้วก็น้ำมันหม่าล่าสุดปังมาก แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือซุปมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ น้ำของเขาอะคือเขาจะมีเขียนบอกแล้วว่าใส่ประมาณ 2,400 ซีซีนะ แต่ว่าหรือไม่ก็แบบประมาณสักครึ่งถ้วย คุณผู้ชมจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากแบบอันนี้คือมาล่ะ อันนี้คือมะเขือเทศ ดูดีมาก ดูดีมากจริงๆเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำซุป <laughs> ลองเสียงสูง <laughs> เรามาลองชิมน้ำซุปตัวมะเขือเทศก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาจะมีความแบบรสอาจจะไม่แรงเท่าหม่าล่า มา กลิ่นหูกลิ่นแบบมีความมะเขือเทศนะคะ เฮ้ย อันนี้อร่อยมาก คือมันจะมีความสไตล์อิตาเลียนอะเหมือนน้ำซุปของแบบอาหารอิตาเลียนอะคือเขาเป็นมะเขือเทศ ใครที่ชอบสายอย่างนั้นอะมันจะรสไม่จัดมาก แบบมันเปรี้ยวๆอะหอมๆอร่อยเลยอะอันเนี้ยเรามาลองชิมหม่าล่ากันเถอะ โหทุกคนหม่าล่าคือแบบมีความมัน ซึ่งแปลว่าอะไร น้ำมันก็คือเผ็ดค่ะ กลิ่นแรงเวอร์กลิ่นหม่าล่าแรงมาก อุ้ยร้อน อุ้ยร้อน <laughs> โอ๊ยแบบมันสุดอะ แป๊บนึง อันเนี้ยจะบอกเลยนะกลิ่นเครื่องเทศอะแรง อันดับแรกเลยที่โดดเลยคือมันเค็ม เค็มปุ๊บแล้วมันเผ็ดเลย เนี่ยเมื่อกี้กินไปแค่แบบน้ำซุปช้อนเดียวอะจะบอกว่าลิ้นเริ่มชาแล้ว มันสุดอะ โอเคค่ะ ต่อมาสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คืออันเนี้ยนี่อยากไปที่HaiDiLaoมาก เพราะบาร์น้ำจิ้มของเขาอะคือน้ำจิ้มเขาเยอะมาก แต่วันนี้นะคะไห่ตี้เหลานะคะเขาก็ให้น้ำจิ้มมาเหมือนกันค่ะ ก็คือชาบูไต้หวัน แล้วก็แบบหมูสับแห้งค่ะ นี่ อันเนี้ยน้ำจิ้มชาบูไต้หวันเขาจะมีความแบบไม่เผ็ดมาก แต่ว่าเขามีพวกพริกกระเทียมคือครบเยอะให้มาเยอะมากทุกคนกินได้ทั้งบ้านบอกเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนี่ค่ะเป็นหมูสับแห้ง อันเนี้ยก็คือดังเหมือนกัน แต่ว่าเขามีสูตรวิธีการทำคือยังไง นี่เลยค่ะง่ายมาก มีหมูสับแห้งใช่ไหมคะ เราก็เอาหม่าล่านะคะ ใส่เข้าไป ให้มันมีความแบบคลุกคลิกอะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็คลุก อุ้ยร้อนกระเด็น อุ้ยร้อนกระเด็น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บมากพี่ว่ามันโดนแขนด้วยเนี่ย <laughs> น่ากินมาก น่ากินมาก นี่นะคะ เห็นปะ มีความแบบเข้มข้นมากเลย อันนี้น้ำจิ้มแห้งก่อนนะคะ แล้วรสแบบแน่น ขอน้ำเปล่าแก้วนึงรสแบบแน่นมากอะเดี๋ยวนะ เอาว่าอย่าใส่หม่าล่าเยอะแล้วมันจะใส่อะไรแทนน้ำเปล่าเหรอไม่รู้ว่าคือมันเนี่ยใส่หม่าล่าแล้วแบบโอ้ยรสแรงมากเลยอะทุกคนคือรู้สึกได้ถึงความชาทันทีที่กินอะ โอ้ย หม่าล่าของไห่ตี้เหลาแรงที่สุดที่เคยกินมาอันนี้พูดเลยจากใจต่อมาอันนี้เดี๋ยวเราเอาชาบูไต้หวันมาช่วยหน่อย น้ำจิ้มนี่คือแบบเหมือนช่วยชีวิตอะหอมน้ำมันงาจะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมหอมมากนะคะแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วเนาะอันนี้นะคะสำหรับชาบูไต้หวัน มันสุดอะ มาค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มทำชาบูกันแล้วนะคะอย่างจริงจังนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะใส่ผักก่อนนะคะทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ใส่ผักที่หลังคือเป็นคนที่ชอบผักเปื่อยๆที่สุดนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่วิธีการทำของทุกคนเนาะอันนี้นะคะก็มีผักกาดขาวมาให้เนาะแล้วก็เอามาใส่ เอาใส่2อันเลย นี่ค่ะเราจะมาใส่เนื้อสัตว์เป็นขาเป็ดเนาะใส่ในหม่าล่า อันนี้เป็นเนื้อวัวหมักนะคะของดีเขาเลยอะ ลูกชิ้นเป็นรูปใบไม้ สุดยอดมี2สีด้วยนะอันนี้คือปลาหมึกเราใส่ปลาหมึกก่อนเราก็จะปั้นน้องเขาเป็นกลมๆนะคะใส่ลงไปเลย อันนี้ก็คือเส้นนะคะถ้าใครเคยเห็นที่ไห่ตี้เหลาเนี่ยอันเนี้ยตัวขายเขาเลยนะเส้นแบบกังฟูแบบฟุบฟุบฟุบอย่างเนี้ยมองไม่เห็นเลยนี่นะคะอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยฟูสดๆใหม่ๆอันนี้คือเขาก็เพิ่งทำให้เรานะทำวิธีเดียวกันเลยแต่เราไม่เห็นนะคะเราก็ไปดู YouTube เอาเนาะตอนที่เขาทำอยู่โอเค พร้อมกินมากไม่ไหวแล้วคือหิวค่ะ So we so lady พร้อมมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะน้ำจิ้มก็พร้อมแล้วเริ่มสิ่งแรกที่อยากกินก่อนก็คือลูกชิ้นกุ้งน้องเขาลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าลอยปุ๊บก็คือกินได้นะคะ แต่เราจะมารีวิวทีละอย่างเลยนะลูกชิ้นกุ้งในน้ำซุปมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ กรุบแบบได้ยินไหมกรุบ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 น้ำจิ้มนี่ก็แซ่บนัวนะนี่ อร่อยนะคะนี่ลูกชิ้นปลาหมึกลอยแล้ว นี่นะคะลูกชิ้นปลาหมึกเขาจะมีความแบบสีเขียวๆหน่อยนะคะ โอ้ร้อน ได้รสถึงความแบบเนื้อปลาหมึกเลยคือมันจะมีความกรุบกรุบของกุ้งนะคะก็จะมีรสกรุบกรุบกรุบแต่ว่าปลาหมึกมันจะกรุบอ่ะเข้าใจปะมันจะกรุบมันต่างกันนะแล้วก็ปลาหมึกนะคะจะมีรสชาติเค็มกว่านิดนึงแต่ออนชอบกุ้งออนชอบกุ้งเพราะว่ามันกรุบอ่ะมันกรุบกรุบกรุบอะนะแล้วเราชิมผักหม่าล่าบ้างดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างให้ดูสีของเขาก่อนทุกคน เหมือนกินน้ำมันนะ หรอ มันชามากเลยอ่ะมันชาไปถึงโคนลิ้นแล้วอ่ะ เรามาทำการปิ้งหมูนะคะลวกหมูไม่ใช่ปิ้งหมูนะคะ <laughs> นี่ได้แล้วนะคะ ชิมค่ะ หอมมาก เหมือนมันเคลือบน้ำซุปเหมือนมันเคลือบน้ำจิ้มให้เราเลยอ่ะมันเข้มข้นมากอร่อยมาก มาดูไส้เป็ดพร้อมกันค่ะ1 2 3อันนี้คือตอนแรกทุกคนเหมือนมันแข็งขึ้นแล้วก็มีความหดลงอ่ะนะเดี๋ยวเรามาชิมกัน กลิ่นอ่ะคือไม่ได้กลิ่นไส้เป็ดเลยได้กลิ่นหม่าล่านะกลัวไม่เคยกินเครื่องในเลยอ่ะ มันไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะจริงๆเพราะว่าเราใส่ในน้ำซุปหม่าล่าให้ความรู้สึกเหมือนหนังหมูอ่ะเพราะมันกรอบมากเลยอ่ะเอาว่าอันเคี้ยวพริกหม่าล่าไปเนี่ยเมื่อกี้น้องก็เคยอันเคี้ยวพริกหม่าล่าไป เหมือนระเบิดเลยอ่ะมันเผ็ดมากอ่ะไส้เป็ดเมื่อกี้นะคะทุกคนคือเขามีความกรอบกรุบกรุบมากแล้วก็มีกลิ่นหม่าล่ารสชาติหม่าล่ากลบนะคะอันนี้ออนแนะนำเลยใครที่ไม่เคยกินเครื่องในเหมือนออนไม่ต้องกลัวนะคือมันแบบไม่ได้มีรสชาติแย่เลยอะคือมันเอาว่าโอเคเลยนะมันเคี้ยวเพลินดีกรุบกรุบ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเส้นบ้างดีกว่าเนาะเราชิมเส้นในน้ำซุปน้ำซุปมะเขือเทศนะคะดูดิ โอ้ยกลิ่นหอมมาก หุยเส้นอยู่ในซุปมะเขือเทศอร่อยมากเลยมันเหมือนพาสต้าเลยอะแป้งมันจะมีความหนุบๆอยู่นะคะหนุบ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 หนึบหนึบ <laughs> แบบ al dente อะทุกคนเข้าใจ feel นั้นปะคะ ลองหาวัวในหม่าล่าก่อนนะอยู่ไหนนะ นี่เจอแล้วนี่นะคะเนื้อวัวหม่าล่าสีแบบสวยมากน่ากินมากนะทุกคน เฮ้ยเนื้อวัวลงหม่าล่าเข้ามาก เขาจะมีความหนึบนุ่ม แล้วก็เค็มๆ หอมหอมหอมหม่าล่า หม่าล่าเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เลยอะกลิ่นหม่าล่าคือหอม วันนี้นะคะเราก็กินชาบูของไห่ตี้เหลา Delivery เนี่ยได้ประมาณหนึ่งอะทุกคนได้ชิมทุกอย่างของเขาแล้วออนอะแบบชอบรสชาติมาก คือชอบทั้งสองอย่างเลยทั้งซุปมะเขือเทศ แล้วก็ซุปหม่าล่าเลยนะคะ มันเป็นคนละ character เลยอะคือที่ออนลองชิมนะ ออนชอบมากก็คือลูกชิ้นของเขา ลูกชิ้นที่ให้ปั้นเองนะคะ เหมือนมีเนื้อสัตว์แน่นมากๆนะ แล้วก็น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็รสชาติเยี่ยมมากๆนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากลองชิมไห่ตี้เหลาเหมือนออนนะคะ แบบ Delivery อย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สามารถสั่งได้ทาง LINE Official นะคะทุกคนทาง QR Code เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ปึ้ง ขึ้นให้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วกลับมาเจอกับออนได้ครั้งหน้ากับ TERRACE ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย